ชื่อชัญพัฒน์บุญร่วมค่ะ ชื่อเล่นปิงปิงนะคะ มาตัดกรามค่ะ มีความรู้สึกว่าหน้าใหญ่เราเวลาถ่ายรูปเวลายิ้มอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มั่นใจ ก็อยากสวยนั่นแหละค่ะ เขาก็แนะนำว่าถ้าตัดตรงนี้ออกก็คงจะดี ดูรีวิวทางอินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วเห็นผลงานของคุณหมอแล้วก็ถูกใจค่ะ จะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ฝากติดตามผลด้วยนะคะ วันนี้มาตรวจตัดกรามครบ สิบสี่ วันค่ะ ไม่มั่นใจเวลาคาดผม เวลามัดผมอย่างเงี้ย ดูแบบถ่ายรูปแล้วมุมกรามมันใหญ่มาก ไม่มีความมั่นใจค่ะ เวลาถ่ายรูปต้องหาผมมาปิดตลอดเวลา ก็มีบ้างค่ะ ก็บอกว่าหน้าเหลี่ยมหน้าใหญ่ ก็รู้สึกแบบไม่พอใจ รู้สึกแบบอยากจะสวยอยากจะทำอะค่ะ อีกหนึ่งอย่างคือเพื่อนชอบล้อว่าหน้าใหญ่หน้าบาน สาเหตุที่อยากจะมาทำนี่แหละค่ะ อยากจะมาตัดกราม เห็นรีวิวคุณหมอที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ตัดให้ชิ้นใหญ่และก็รีวิวก็สวยก็เลยตัดสินใจมาทำค่ะ หน้าเล็กแล้วก็เรียวขึ้น มีความมั่นใจเวลามัดผมแต่งหน้าก็ไม่ต้องใช้ไฮไลท์ปกปิดแล้ว คนรอบข้างเหรอคะทักว่าสวยขึ้นค่ะ ตื่นเต้นอยู่กลัวว่าจะระบมเยอะกลัวจะเดินไม่ได้ กลัวจะแบบกินข้าวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตปกติพูดคุยเคี้ยวอะไรได้ปกติให้เต็มร้อยเลยค่ะ คุณหมอผ่าตัดไม่เจ็บไม่ช้ำ และที่สำคัญคือคุณหมอมือเบามาก แล้วก็เอาไขมันกระพุ้งแก้มออกให้ฟรี โรงพยาบาลสะอาด แล้วก็มีพยาบาลดูแลตลอดเวลา แล้วก็เครื่องมือสะอาดปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็มาที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ได้ เพราะว่ามีแพทย์และพยาบาลพวกพี่ๆเขาน่ารักแนะนำดีค่ะ ใครสนใจตัดกรามเชิญเลยค่ะที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์